สวัสดีอีกรอบจ้ะ ทุกคนก็จะคิดว่า <laughs> มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้เนาะ ไม่มีความวุ่นวายดีทุกคน มานั่งอยู่ตรงนี้ไม่มีความวุ่นวาย แล้วก็ได้พูดอะไรปลดปล่อยก็พูดไปทุกคนเนาะ มา มาพูดถึง อี พี ที่สองของวันนี้เนาะ ยายอ้อยประสบการณ์ชีวิตมันถามันทำให้ยายอ้อยเห็น เยอะกับคนที่ คิดไม่ดีทำไม่ดี นี่แหละที่สุภาษิตที่เขาบอกว่าทำชั่วได้ชั่วทำดีได้ดี กรรมเวรมีจริงบาปบุญคุณโทษมีจริง กรรมมันเห็นทันตามันมีจริงทุกคนยายอ้อยถึงกลัวมากมากๆการทำ การทำชั่วหรือทำไม่ดีหรือคิดไม่ดีกับคนอื่น คำว่าคิดไม่ดีกับคนอื่นหมายความว่าเหมือนกับเราไปใส่ร้ายเขาเนาะ ทั้งๆที่เขาไม่ ไม่ได้เป็นหรือไม่ได้ทำ เขาเอิ้นว่าอย่าไปใส่ไฟนะพี่น้อง สมมติว่ายายอ้อยเป็นคนดีนะ อันนี้ยกประเด็นนะยายอ้อยเป็นคนดี แต่ แต่มีคนมามอง มามองว่ายายอ้อยเป็นคนบ่ดีนะพี่น้อง มามองมาใส่ร้ายมาหยัง ที่เนี่ย คนที่คิดกับเราแบบนั้นน่ะ เขาเป็นทุกขลาภนะทุกคน เขาเป็นทุกขลาภ แต่เฮานี่โดนเกลียดโดนชัง ยายอ้อยก็เลยมาถือคติว่า ใครเกลียดกูก็เกลียดไป เพราะกูไม่ สมมติว่าเขานินทาเราอะเนาะ เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด เราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด ถ้า ถ้าถามว่าให้ ให้ยายอ้อยไปโกรธตอบเนี่ย ยายอ้อยจะไม่เชิงคำว่าโกรธตอบ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆกันยายอ้อยก็จะแค่ แค่ไปพูดอะเนาะ เมื่อวานใครที่ไปดูช่องในช่องของแม่ แม่นกน้อยนาแกเนาะ ยายอ้อยก็ไปคอมเมนต์พูดคุยกับแกในหน้าไลฟ์ ก็เหมือนพูดสารทุกข์สุขดิบปรับทุกข์ อะไรกันไปเรื่อยเฉื่อยก็ว่ากันไป ก็จะมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งก็มาพูดให้ เขาก็ เขาก็เหมือนตักเตือน เหมือนเขาพูดให้แม่นก อ่า นั่นแหละว่า ระวังนะแม่ เขามาพูดเรื่องดราม่ากับแม่ เดี๋ยวเขาก็จะมาขอยืมเงินแม่ <laughs> มาสร้างความอะไร มา มาสร้างเรื่องดราม่า และทำให้สงสารแบบนั้นแบบนี้ โอ้ย อยากจะบอก เอฟ ซี คนนั้นเหลือเกินว่า กูบ่เอาของคนง่ายๆเด้อ ขนาดรัฐบาลแจกมาจักกี่รอบแล้ว บัตรสวัสดิการของคนจน ของคนจน อ่า เรื่อง อ่า อะไรล่ะ เยียวยาโคฟงโควิด ยายอ้อยไม่ใช่คนรวยค่ะ ยายอ้อยไม่มีที่มีทางค่ะ ตอนนี้ยายอ้อยมีทรัพย์สมบัติอยู่ใน อยู่ในมือของตัวเองเนี่ย ที่มาก่อร่างสร้างตัวที่พิษณุโลกเนี่ย ที่มีชื่อแล้วซื้อ ซื้อที่ดินมาเนี่ยเป็นชื่อของตัวเองก็อยู่แค่สามไร่เนาะ ก็เรียกว่าบ้านสวนบ้านบ่อเลี้ยงกบนั่นแหละ นั่นแหละยายอ้อยมีแค่นั้นแหละ แต่ยายอ้อยเป็นคนที่หนึ่งไม่โลภมาก สองอะไรที่มันได้มายากๆ ต้องไปทำนู่นทำนี่ ลงทะเบียนนู่นนี่นั่น ยายอ้อยเป็นคนขี้หงุดหงิดขี้รำคาญขี้อะไรล่ะ ไม่อยากไปรอคอยอะไรที่มัน อะไรที่มัน บางคนก็บอก เออ เขาให้สิทธิ์เรา เราก็ต้องใช้สิทธิ์ตัวนั้นให้เต็มที่ เขาให้ก็คือเอา รัฐบาลให้ก็คือเอา ยายอ้อยอยากเว้าคือ อ่า ช่างตั้ม <laughs> ช่างตั้มกับน้องพอลลี่เนาะ เพิ่นไล่ขึ้นมา โอ้ย อยากอยู่ร่วมวง เพราะว่าอะไรรู้ไหม แจก แจก การจะแจก อ่ะ ใครมีบัตรประชาชนก็แจกเขาไปทุกคน เด็กแรกเกิดก็แจกไปห้าร้อยพันหนึ่งแล้วก็ไปตามสเต็ปตามอายุอะเนาะ ผู้สูงอายุก็ให้เยอะหน่อย ผู้พิการก็ให้เยอะหน่อย ผู้มีรายได้ ไม่อยากจะสอนนายกว่ะ ไม่อยากจะสอนรัฐบาลเนาะ พูดง่ายๆ เด็กแรกเกิด เขายังทำอะไรไม่ได้ จะให้เขาพันให้ห้าร้อย อ่ะ ก็โอนให้เขาไปเถอะ เขามีหมาย หมายเลขสิบสามหลัก อ่า โอนให้พ่อให้แม่เขาเนี่ย พอไปได้ซื้อแพมเพิร์สซื้อนม อ่า คนวัยทำงานก็ให้เขาระดับหนึ่ง เพราะเขาวัยเรียน วัยทำงาน ก็ให้เขาไปอีกระดับหนึ่ง ไปให้เยอะก็คือให้ผู้พิการและผู้สูงอายุ คนละหมื่นละหมื่นไป วัยทำงานเนาะ วัยทำงานก็เริ่มสตาร์ทการทำงาน คือวัยทำงานก็ยี่สิบห้าขึ้นไป ให้เขาห้าพัน อ่ะ พอได้เป็น เป็นค่าน้ำมันค่าเช่าบ้าน เด็กใน ในวัยเรียน โอเค ใช่ เขาเรียนเขาต้องใช้เงิน แต่อนาคตข้างหน้าเขาเรียนจบเขาก็ต้องไปใช้ อ่า ทำงานใช่ไหม ก็ให้เขาสองพันสามพัน มันก็ยังโอเคนะ ให้ทั่วถึง เข้าใจคำว่าให้ทั่วถึงใครมีหมายเลขสิบสามหลัก ก็แจกเข้าไป แต่ทีนี้ขั้นตอนการแจกก็แจก ก็แจก แจก แจกค่ะ แต่ยายอ้อยจำได้นะ เมื่อปีสี่เจ็ด เมื่อปีสี่เจ็ดหรือสี่เจ็ดเข้าสี่แปดนี่แหละ ที่ฟอง เขาเรียกว่าประเทศชาติที่หลวงตาบัวเมื่อก่อนออกมารับบริจาคเพื่อจะช่วยประเทศชาตินะ รัฐบาลประกาศออกมาว่า เอ่อ ใครที่เป็นคนไทย ไม่ว่าจะเป็นเด็กแรกเกิด ยันผู้สูงอายุ มีหนี้ติดตัวอยู่ทุกคนคนละ สี่บาทเนาะ สี่บาทใหญ่นะทุกคน สี่หมื่นกว่าบาท ฮะ ยายอ้อยก็ยังงงว่า กูไปเป็นหนี้รัฐบาลตอนไหนวะ เขาถัวเฉลี่ยอะไรไม่รู้ตอนนั้นนะ แต่ก็ด้วยความอนุเคราะห์ของนายกนั่นแหละ ที่เพิ่นอยู่บ้านทางเหนือน่ะ มันก็ด้วยอานิสงส์ของเพิ่นทำยังไงก็ไม่รู้ ทำให้คนไทยปลดหนี้ แล้วทีนี้ยายอ้อยก็ยังมามีความคิดเนาะ เออ รัฐบาลให้อะไรมากูก็ไม่รับดีกว่า เดี๋ยวกูไปเป็นหนี้ <laughs> เดี๋ยวกูไปเป็นหนี้รัฐบาลอีก ประกาศขึ้นมา เขาแจกแจกแจก พอแจกปุ๊บ อ้าว กูก็มาเอาเล่นภาษีกับพวกคนที่มีรายได้ระดับเท่านั้นเท่านี้เห็นไหม ตอนนี้ค่าไฟก็แพง น้ำมันก็แพง เออ ภาษีก็เพิ่ม บางทีมันก็เอื้อประโยชน์กับการแจกอ่ะ แต่คุณมาเอากับคน อ่า กับประชาชนโดยที่แบบ ไม่รู้นะ อันนี้คือความคิดของคนบ้านๆแบบยายอ้อยนะ ยายอ้อยก็เลยบอก มึงทำไมมึงไม่เอา มึงรวยบ่ กูไม่ได้รวยหรอก แต่อะไรที่ได้มายากๆ ต้องให้กูไปทำหลายขั้นตอน กูก็ไม่เอาหรอก เอาไปเถอะ ใครเอาไปเถอะ เราก็จะเป็นคนง่ายๆ ง่ายๆ พูดง่ายๆ ถ้าอะไรอยากจะได้ก็ให้ให้มา อย่า อย่าเยอะ ยายอ้อยคิดแค่ว่าอย่าเยอะ ถ้าเป็นยายอ้อยเป็นนายกนะ ยายอ้อยก็จะทำตามความคิด อันนี้ความคิดของคนบ้านๆนะพี่น้อง ความคิดของคนบ้านๆ แจกไปทุกคน แจกเข้าไปเลย แจกเข้าไป ถ้ามีอ่ะ แจกเข้าไป แค่นี้ละ โอเค อี พี ที่สองก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพี่น้อง มันมืดแล้ว <laughs> ฮ่า ก็จะหาว่าเราบ้า สวัสดีจ้า